เว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาเอาภาพของบิ๊กโจ๊กกลับขึ้นมาบนเว็บไซต์แล้วขอดูภาพนี้หน่อยครับทีมงานครับอ่านี่เป็นภาพของเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ที่ล่าสุดเนี่ยมีการนำภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับขึ้นมาแสดงบนหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานในหมวดของผู้บังคับบัญชาครับคุณผู้ชมโดยรองผบตรคนที่หนึ่งเบอร์หนึ่งคือใครซ้ายมือสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับเป็นรองผบตรแล้วก็ คนต่อมาคือรักษาราชการแทนนั่นเองนะครับพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ในขณะนี้นะครับและคนที่สี่ที่เป็นรองผบตรเนี่ยคือพลตำรวจเอกสราวุธการพาณิชย์ครับส่วนคนที่สี่คือพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ครับและสองท่านที่อยู่ขวามือก็คือจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงแล้วก็พลตำรวจเอกสุรพงษ์ชัยจันทร์นะครับที่เป็นที่ปรึกษาพิเศษของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ กลับมาอยู่บนเว็บไซต์แล้วนะ ข่าวลือที่บอกว่าจะได้กลับมานี่ส่อแววว่าอาจจะเป็นความจริงก็ได้นะคุณผู้ชมนะส่วนบิ๊กต่อนะครับส่วนบิ๊กต่อเนี่ยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะภาพของท่านแล้วก็ชื่อของท่านก็ปรากฏอยู่บนหน้าเว็บไซต์ตั้งแต่เดิมอยู่แล้วไม่ได้หายไปไหนนั่นเองนะครับ